สวัสดีครับผมกลับมาพบกับนัทฟอสไนครับกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมประจำวันนี้วันอาทิตย์ที่ หก นะครับผมนะ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะผมยังคงมีเรื่องราวฟุตบอลให้ติดตามกันเยอะแยะเหมือนเดิมครับวันนี้ก็จะจัดเน้นให้อังกฤษพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเหล่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องของผมด้วยนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้มีวิชาไหนที่น่าสนใจกันบ้างครับสำหรับอังกฤษวันนี้ครับไปดูกันที่เวลาสองทุ่มกันก่อนเลยนะผมระหว่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มที่จะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับสำหรับก่อนอื่นเลยครับในเรื่องของฟอร์มมาเล่นครับตอนนี้ทางด้านของฟูแล่มก็ถือว่าไม่ชนะใครมาสองเกมติดแล้วผมก่อนหน้านี้เนี่ยก็ชนะไปแค่ครั้งเดียวครับในรอบห้าเกมหลังสุดนะครับตอนนี้ฟอร์มกำลัง drop ลงมากๆสำหรับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มในตอนนี้ครับวันนี้จะได้ได้เปรียบเนื่องจากการได้เล่นในคราเวนคอตเทจนะครับแต่ส่วนตัวยังรู้สึกว่าไม่ใช่จุดแข็งซะทีเดียวครับเพราะพวกเขาก็มีการแพ้ให้เห็นบ้างนะอย่างเกมล่าสุดที่แพ้ในบ้านคือการแพ้คริสตัลพาเลซในรายการเอฟเอคัพนะฮะส่วนทางด้านของลิเวอร์พูลครับถึงแม้ว่าในเกมล่าสุดจะเอาชนะเอเวอร์ตันมาได้เพียงแค่หนึ่งลูกครับแต่ส่วนตัวยังมองว่าฟอร์มมาเล่นยังคงเป๋ไปเป๋มาเหมือนเดิมหลังจากที่ตกรอบนะผมทั้ง ยู ซี แอล ทั้งทางด้านของการเป็นรองแชมป์คาราบาวครับครับแต่เกมที่ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยทำให้พวกเขาน่าจะมีในเรื่องของการนะผมนะเรียกความมั่นใจกลับมาบ้างครับแล้วก็มีข่าวดีคือวันนี้ครับผมอาร์เซนอลนะครับพวกเขานั้นสะดุดนะผมเสมอกับเอเวอร์ตันไปทำให้นะผมทางด้านลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเตรียมตัวเดินหน้าเพื่อการันตีสามคะแนนนะครับเพื่อกวาดเป็นแชมป์ในบั้นปลายนะครับส่วนในค่ำคืนวันนี้แน่นอนว่านักเตะแต่ละคนของฟูลแลมก็อยู่ในช่วงที่กำลังครับขาดความมั่นใจอยู่พอสมควรครับแต่ว่ารายชื่อหลักยังคงอยู่ครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมแดนกลางครับลูก้าซูซิกนะผมนะทางด้านของพวกอาซานเดอร์เบิร์กนะครับเกมลุกก็ได้ทางด้านของอเล็กซ์อีโวบี้นะผมทางด้านของแฮร์รี่วิลสันอาจจะมาเช็คฟิตเกมนี้แล้วก็กองหน้ายังคงเป็นทางด้านของราอูคิมิเนสนะครับส่วนลิเวอร์พูลแน่นอนว่าจะยังไม่มีชื่อของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและโจโกเมสเหมือนเดิมนะครับส่วนคนอื่นๆยังคงอยู่กันครบนะฮะเกมรับครับอาจจะใช้เคอร์ติสโจนมายืนแบ็คขวาอีกรอบหนึ่งครับหลังจากที่เจ้าตัวก็ชัวร์ฟอร์มได้ดีที่ผ่านมาครับเกมกลางอยู่กันครบเหมือนเดิมครับกราฟเฟนแบกครับผมอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์รวมถึงทางด้านของเกมลุกอย่างโจต้าและผมโมฮัมเหม็ดซาร่าและก็หลุยส์ดีอาร์สนะครับก็ยังคงมองว่าลิเวอร์พูลยังคงดูดีกว่าทั้งในเรื่องฟอร์มมาเล่นเองและในเรื่องของผลงานที่ผ่านมาถ้าวันนี้การันตีสามคะแนนได้โอกาสที่จะมีแชมป์นะผมมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าลิเวอร์พูลเตรียมตัวมาดีกว่าและจะเก็บสามคะแนนได้ในที่สุดนะครับ ส่วนวิชาสุดท้ายครับนั่นคือในช่วงเวลาดึกที่สุดนะผมนะสี่ทุ่มครึ่งครับผมทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก่อนอื่นเลยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาก็ถือว่าเริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีขึ้นแม้ว่าเกมล่าสุดจะไปสะดุดแพ้กับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์มานะครับเกมล่าสุดก็แพ้มา หนึ่งศูนย์ นะก็ก่อนหน้านี้นะดูดีไม่แพ้เข้ามาถึงห้าเกมติดทั้งในยุโรปแล้วก็ในอังกฤษเองครับส่วนแมนซิตี้ครับเพิ่งจะเอาชนะเลสเตอร์มาได้เกมล่าสุดนะครับ สองศูนย์ นะครับแต่ก็ต้องบอกได้เลยว่ากำลังสำคัญหายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับนักเตะบาดเจ็บของแมนยูก็ยังคงมีข่าวดีครับได้ทางด้านของเรนี่โยโรแฮร์รี่แม็กควายกลับมาครับรวมถึงผนึกกำลังกับพวกแดนกลางอย่างมานูกันเต้บูโน่เฟรนันเดสนะผมเกมลุกก็ยังต้องใช้บริการพวกอเลฮันโดกานันโช โยชัวเซ็กซี่แล้วก็ลาสวูดฮอยลุนอยู่นะครับส่วนหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแน่นอนว่าจะยังไม่มีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นาธานอาเก้จอห์นสโตนนะครับผมในเรื่องของนักเตะบาดเจ็บนะครับวันนี้ก็น่าจะใช้บริการโอมามามูดฟิลโฟเดนนะครับผมแล้วก็ทางด้านของริมเส้นอย่างซาวินโยนะทางด้านของเชอร์มี่โดกูด้วยนะครับแล้วก็ปัญหาหลักเลยคือการออกมาอำลาทีมของเควินเดบรอยครับก็ต้องมาดูว่าจะส่งกระทบอย่างไรต่อทีมชุดนี้นะผมนะว่าเพื่อนนั้นมาโบกมือลาแล้วมีสองอย่างถ้าไม่ฮึดเลยก็เสียเปรียบอ่าเสียไปเลยนะครับส่วนตัวยังมองว่านะผมในดาร์บี้แมตช์แบบนี้ครับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์นะครับในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยเอาชนะมาหน้าของแมนซิตี้มาได้แล้ววันนี้ครับศักดิ์ศรียังคงค้ำคอผมมองว่านี้เพื่อนรักอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าแมนซิตี้นะครับผมนะวันนี้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าใครนะครับผมนะคิดเหมือนกันชื่นชอบไงมาคอมเมนต์คุยกันได้ครับในการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ครับผมส่วนใครที่อยากจะคุยเพิ่มเติมนะครับไปดูที่ description หรือว่าคำบรรยายคลิปนะผมผมมีคลาสเอาไว้ดูแลพี่ๆทุกคนโดยเฉพาะเลยครับในเรื่องราวลูกหนังเหล่านี้ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ